คุณเคยคิดไหมว่าสติกเกอร์ฉลากยาที่คุณใช้ทุกวัน มันปลอดภัยจริงหรอ วันนี้เรามาเคลียร์ประเด็นร้อนที่ร้านขายยาต้องรู้ BPA vs BPA free รู้ไหมคะ สติกเกอร์ฉลากยาความร้อนทั่วไปมักมีสารเคมีตัวหนึ่ง ชื่อว่า BPA สาร BPA คืออะไร มันคือสารเคมีในพลาสติกและกระดาษบางประเภท ซึ่งมีงานวิจัยชี้ว่ามันอันตรายรบกวนฮอร์โมนในร่างกายได้ โดยเฉพาะเวลาที่คุณสัมผัสบ่อยๆ หรือโดนความร้อนบ่อยๆ ซึ่งอาจจะส่งผลเสียต่อคนไข้ที่มาซื้อยาได้ แล้วทางออกคืออะไร คุณต้องเปลี่ยนมาใช้สติกเกอร์ BPA free BPA free คือผลิตภัณฑ์ที่ปราศจากสารอันตรายตัวนี้ หมายความว่าคุณปลอดภัย คนไข้ปลอดภัย โดยเฉพาะถ้าโดนความร้อน หรือปริ้นฉลากยาสำหรับเด็กถึงเวลาอัปเกรดแล้วค่ะ เลือกสติกเกอร์ BPA free เพื่อยกระดับความน่าเชื่อถือ และแสดงความใส่ใจต่อสุขภาพของคนไข้ และสำหรับใครที่กำลังมองหาฉลากยาคุณภาพดี ที่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษ เราขอแนะนำฉลากยาของ Easy Print ครบทุกความต้องการของร้านขายยา มีให้เลือกหลายขนาด เรามีทั้งขนาดมาตรฐานยอดนิยม 80 x 50 มม และ 80 x 60 มม ที่พร้อมให้คุณเลือกใช้ได้ทันที หลากหลายชนิดกระดาษ มีทั้งเนื้อขาวพิมพ์ดำ เนื้อขาวพิมพ์น้ำเงิน และเนื้อขาวพิมพ์ดำแบบมีลาย เลือกได้ตามความเหมาะสมเลยค่ะ สติกเกอร์ฉลากยาของ Easy Print คุณภาพ BPA Free ราคาเริ่มต้นเพียงม้วนละ 119 บาทเท่านั้น เมื่อเทียบกับปริมาณ 1 ม้วนที่มีถึง 500 ดวง นั่นหมายความว่าคุณจ่ายเพียงแค่ 0.238 บาทต่อดวงเท่านั้น มั่นใจได้เลย ฉลากยาของ Easy Print และสติกเกอร์ต่างๆของ Easy Print นั้นเป็นแบบ BPA Free ปลอดภัยไร้สารเคมีอันตราย ได้ทั้งความปลอดภัย ได้ทั้งความประหยัด และได้มาตรฐานแบบมืออาชีพ อย่ารอช้าสนใจฉลากยา ฉลากสินค้า หรือเครื่องพิมพ์ easyprint es9920 ทัก inbox มาได้เลยค่ะ easyprint มีทีม support คอยดูแลตั้งแต่ 9 นาฬิกาจนถึง 22 นาฬิกาของทุกวัน